เที่ยวทะเลกินไอติมอ,อีกละไ,ไอติม<ด>อีกละมานะมากับปูกับเนื้อเถะนั่งไปหพลางยันอะไรเงี้ยคนละกละินครับมาขัาไอติมนะคนทะเลมาสองคนปูกัญญาหนังอยูาา่รุตันมาเป็นยินแดดดีแต่ว่าก็ยังรุ่นนะจะไก,ะนก่น้าก็ยินพอก็ลูกกลไป เล่นสวนสนุสกใช่ไหมใช่ใช่เล่นก่อนนี่ก็ไล่กันมานีจ้ะขันทาบ,บิลหรือมั้งสายสายนนำลดสายเฮ้ย

that you ลง <Private. S 2> ไปยะลงไปเม่อน้าอุ่นนี่จ่ค่อยย hey, really? ินไนได้อมก็ต้องกลิลิงเพราะเดียบุกซ์เออด็กตองมาบารทานสกูเฮีย ใส่กุยมันใส่อมเย็สบายหมดมาละไปทำกันมาล้วอ้ขนัซื้อไหมซื้อไหม skal jeg skat? Ej, det er ikke noget, jeg meget på. Jeg er god, hvis de skal på. Oh, det er det der. Bruge, du bruge, du se den Der det er ikke om. Det er bare sand. Se. Det er ikke noget om. Det er sand. Wow, så må Det er fordi, det, er musling. Vi har sådan. Er det så der er Det er bare, de lave hund. det er lavet der kommer Gå. I To bandit. Det blæser. I skal komme i gang, fordi vi kan ikke stå lange, fordi det er lidt koldt. Skal I gå? Yeah, anything. this